ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ โดยใช้วัสดุทดแทนพู่กัน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธิติมาธัญทิพย์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนคิชฌกูฏวิทยาค่ะ
ความสัมพันธ์ขององค์ความรู้
จากการเรียนวิชาทัศนศิลป์ครูให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ โดยการสร้างสรรค์ผลงานในการใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นมาใช้ สร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ สามารถใช้วัสดุที่นำมาทดแทนพู่กัน มีลักษณะและคุณสมบัติแตกต่างกัน แบ่งเป็นสองประเภท คือ วัสดุที่หาได้จากธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ให้เข้าใจและนำไปใช้ได้ 2. เพื่อเสริมสร้างให้ตนเองมีทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 3. เพื่อสร้างทักษะการเรียนรู้ในการใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นมาใช้สร้างสรรค์ผลงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน
อันนี้นะคะคือวัสดุที่หาได้จากธรรมชาติใช้ทดแทนพู่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำใช้แทนพู่กัน แล้วเราก็จะใช้พู่กันช่วยค่ะ อันนี้จะใช้เป็นเบอร์ 00 ทำเป็นใบไผ่
ภาพที่ได้จากการวาดให้ดูนะคะ ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ การเรียนรู้โดยการพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์โดยใช้วัสดุทดแทนพู่กัน ทำให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องที่เรียนได้เป็นอย่างดี มีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก เกิดความชำนาญและมีทักษะในการใช้วัสดุทดแทนพู่กันในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ที่สูงขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ การทำซ้ำๆ ทำเสมอ ในทุกๆเรื่องที่เรียนรู้ บทเรียนที่ได้รับ เกิดความรับผิดชอบในการทดลอง สามารถเลือกใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือวัสดุเหลือใช้นำมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้อย่างสร้างสรรค์ และรู้คุณค่า การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ ได้นำเอาผลงานที่เกิดจากการพัฒนาทักษะการใช้วัสดุทดแทนพู่กัน เผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนและรุ่นน้อง ออนไลน์ จัดป้ายนิเทศโรงเรียน